การเริ่มต้นเกษตรแผนใหม่ ได้เปลี่ยนวิถีเกษตรของไทย จากการปลูกเพื่อกิน สู่การผลิตเพื่อขาย ที่มุ่งหวังกำไรสูงสุด เป็นที่มาของการใช้เคมีเกษตรขนาดใหญ่ เพื่อเพิ่มผลผลิตให้ได้มากและเร็วอย่างที่ต้องการ ภายใต้มายาคติของการพัฒนานี้ ได้ก่อให้เกิดผลกระทบต่อสังคมไทยในวงกว้าง สิ่งแวดล้อมถูกทำลาย ระบบอาหารปนเปื้อนสารเคมี และได้ก่อปัญหาร้ายแรงต่อสุขภาพของผู้ผลิตและผู้บริโภคทุกคน ดังนั้นแนวทางการทำเกษตรอินทรีย์แบบครบวงจร ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์แบบผสมผสาน จึงเป็นแนวทางของการพัฒนาที่แท้จริง ที่จะสร้างระบบอาหารที่ปลอดภัยแก่ทุกคน ให้วิถีเกษตรของไทยเกิดความยั่งยืนในระยะยาว
หลักการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ผสมผสานในเชิงเกษตรอินทรีย์นี่เป็นการจัดการระบบ นิเวศเกษตรในฟาร์มของตนเองอย่างเป็นองค์รวม หมายถึงว่าวางแผนการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ที่สัมพันธ์กัน ที่สามารถที่จะใช้ทรัพยากรต่างๆในฟาร์มเนี่ยหมุนเวียนให้เกิดการใช้ประโยชน์สูงสุด พึ่งปัจจัยการผลิตในฟาร์มของตนเองมากที่สุดนะคะ โดยนำปัจจัยจากภายนอกมาน้อยที่สุด แล้วก็ ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์อย่างเป็นไปตามธรรมชาติของระบบนิเวศนั้นๆ
ณ บริเวณอีสานใต้ ชุมชนบ้านทับไทย เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ผลิตอาหารด้วยระบบเกษตรอินทรีย์อย่างครบวงจร
การทำเกษตรอินทรีย์แบบครบวงจรก็คือได้ข้าวไปแปรรูปเป็นแกลบเป็นรำก็คือใช้เลี้ยงปศุสัตว์ อพอเราขายปศุสัตว์ไม่ว่าจะเป็นไก่เป็นหมู ก็ได้ขี้ก็คือไปใช้ในแปลงผักแปลงข้าว ถ้ามองแล้วก็คือครบวงจรในการผลิตค่ะตั้งแต่เรื่องของการปลูกจนถึงการเลี้ยงจนถึงการแปรรูป
พวกเขาคือกลุ่มสหกรณ์เกษตรอินทรีย์ทับไทยจำกัด ตำบลทมอ ำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ ชุมชนเกษตรอินทรีย์ครบวงจร ผสมผสาน ทั้งปลูกข้าว พืชผัก และปศุสัตว์ เป็นกลุ่มที่ได้รับการรับรองเกษตรอินทรีย์แบบมีส่วนร่วม หรือ พี จี เอส
ที่นี่นะด้วยการที่เป็นกลุ่มที่ทำอินทรีย์ถึงแม้ว่าจะมีพื้นที่ถือครองน้อยแต่ว่า เราก็มีการส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกมากกว่าหนึ่งอย่างก็คือหลังจากที่ปลูกพืชหมุนเวียนเสร็จเราก็มีการส่งเสริมเรื่องของการเลี้ยงสัตว์นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไก่ไข่ไก่ลูกผสมไก่บ้านเลี้ยงหมูเลี้ยงวัวพวกนี้ค่ะซึ่งเกษตรกรที่นี่นะทำมากกว่าสามอาชีพด้วยกันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเลี้ยงสัตว์แบบครบวงจรการปลูกพืชหลังนาไม่ว่าจะเป็นของการทำข้าว
เกษตรอินทรีย์ครบวงจรของบ้านทัพไทย เริ่มต้นจากนาข้าว ที่ต้องเป็นนาอินทรีย์ ไม่ใช้เคมีเกษตรทุกชนิด และมีวิธีการจัดการดูแลข้าว ด้วยวิธีการที่เป็นมิตรกับธรรมชาติแวดล้อม
ก็ถ้าเป็นพื้นที่ที่มีการทำอินทรีย์ติดกัน สี่ห้า เจ้าอย่างเงี้ย เราก็ไม่เป็นปัญหาคือมันสามารถทำอยู่ด้วยกันได้เพราะมันทำอินทรีย์ทั้งหมด แต่ถ้าเป็นพื้นที่ที่เราอยู่ตรงกลางเหมือนไข่แดงเนาะเราอยู่ตรงกลางแต่ว่าพื้นที่รอบข้างเนี่ยเขาใช้เคมีเนี่ย หนึ่งก็คือเราจะต้องทำเรื่องของคะนาเนาะคะนาก็คือกว้างเมตรหนึ่งสูงเมตรครึ่งหญ้าที่อยู่บนคะนาเนี่ยก็จะสูงเนาะที่ที่เราทำเรื่องของแนวกันชนเนี่ยห้ามตัดหญ้าเพราะมันจะเป็นพืชกรองน้ำได้อย่างดี
ในทุกขั้นตอนของการทำนา ตั้งแต่การปลูกจนถึงการเก็บเกี่ยว กลุ่มจะมีการควบคุมการผลิตที่เคร่งครัดรัดกุมในการป้องกันสารเคมีจากนาแปลงอื่นเข้ามาปนเปื้อน ทั้งนี้ก็เพื่อรักษาคุณภาพของข้าวอินทรีย์
การจัดการเรื่องของการเกี่ยวมือเนี่ยห่างจากคะนาเม็ดหนึ่งเนี่ย เราจะไม่ใส่ก็คือเกี่ยวเสร็จจะไม่ใส่ลงไปใน ในข้าวที่เราจะขายไปให้ลูกค้า ก็จะมีการแบ่งแยกต่างหากถ้าเป็นรถเกี่ยวเนี่ยก็คือ ในห้ากระสอบแรกเนี่ยเราจะไม่เอาไปขาย คือเราจะเก็บไว้ต่างหากเลยก็คือมีการแยกไว้แยกผลผลิตที่ชัดเจนไว้ค่ะ
เมื่อการเก็บเกี่ยวเสร็จสิ้น ข้าวที่ได้จะนำมาแปรรูปที่โรงสีข้าวชุมชน ซึ่งเป็นโรงสีข้าวอินทรีย์โดยเฉพาะ ผลพลอยได้จากการแปรรูปข้าว อย่างรำ ปลายข้าว และแกลบ ก็สามารถนำไปต่อยอดเป็นอาหารอินทรีย์สำหรับเลี้ยงปศุสัตว์ ทั้งหมู ไก่ และปลาได้ด้วย
ส่วนที่เราได้มาหนึ่งก็คือแกลบเนี่ยเราก็จะขายต่อให้สมาชิกเนี่ยได้ไปใช้ในเรื่องของการเลี้ยงปศุสัตว์เราจะส่งเสริมให้เขาเนี่ยได้เลี้ยงแม่พันธุ์ ซึ่งพื้นที่ที่จำกัดของเขาเขาสามารถเลี้ยงแม่พันธุ์ได้เสร็จแล้วก็คือขายลูกให้กลุ่ม กลุ่มก็จะรับซื้อลูกแล้วก็กระจายต่อให้กับสมาชิกที่เลี้ยงปศุสัตว์อินทรีย์อยู่แล้ว
เวลาคลอดเสร็จแล้วเขาก็มาจองเอง ในกลุ่มเลยสมาชิกในกลุ่มนั่นแหละ เขาจะมาจองไว้ คนหนึ่งเอากี่ตัวสองตัวสามตัวอย่างเงี้ย มันเยอะเกินเราเลี้ยงไม่ไหว เราก็ขายให้เขาเราก็เลี้ยงแม่พันธุ์ ข้าวเขาดู ก็ให้กิน รำกับปลายข้าวเลย ก็ หยวกกล้วยสับ บางครั้งก็สับให้เขากินเปล่าๆ
มันมีข้ออนุโลมว่าให้ใช้อาหารเม็ดได้หนึ่งเดือน ถ้าหลังจากหนึ่งเดือนแล้วเนี่ยสมาชิกเนี่ยไม่ไม่มายอมมาซื้ออาหารที่กลุ่มเนี่ย เราก็จะไม่รับซื้อหมูจากสมาชิกคนนั้นเพราะถือว่าคุณไม่ได้ใช้อาหารอินทรีย์ในเรื่องของการเลี้ยงปศุสัตว์อินทรีย์ด้วยอาหารจากที่นี่ก็คือเหมือนที่พูดค่ะว่าเราได้จากลำปลายข้าวอินทรีย์เนี่ย เราก็จะมีกระบวนการผลิตแล้วก็ให้สมาชิกที่เลี้ยงหมูเนี่ยมาซื้อจากกลุ่มที่นี่ไปค่ะ เรามี ลำปลายข้าวอินทรีย์เนาะจะเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่กับข้าว มะลิแดงแล้วก็จะมีผัก ผักที่เรา ตัดแล้วก็มาผสมให้ไก่ให้ไก่ให้หมูกินนะคะ ซึ่งไก่กับหมูที่นี่ก็จะกินอาหารอย่างครบบริบูรณ์ก็คือมีทั้ง ในส่วนของ ตามปลายข้าวอินทรีย์ส่วนของผักอินทรีย์แล้วก็ในส่วนของ ปลาหมัก อันนี้ก็จะเป็นปลาหมักอะค่ะที่ เราหมักไว้ให้ให้หมูให้ไก่ได้กิน เป็นปลาหมักที่เราหมักอันนี้ หกเดือนนะ
เป็นปลาอะไรสำหรับปลาอะไร
เป็นปลาเล็กปลาน้อยตามบ้านนี่นะคะ ก็คือสมาชิกเนี่ยจะต้องเลี้ยงหมูไม่เกินครอบครัวละห้าตัว เพราะถ้าเกินห้าตัวปุ๊บเนี่ยคุณไม่สามารถจัดการเรื่องอาหารได้ พอไม่สามารถจัดการเรื่องอาหารได้เนี่ยคุณต้องไปหาซื้อที่อื่นสมาชิกคนหนึ่งก็คือตอนเลี้ยงห้าตัวเนี่ยเขาได้กำไรอยู่ที่ตัวละ สองพันห้าร้อย เขาเห็นว่าได้กำไรเยอะกับการบวกกับการขายขี้ด้วยอะไรด้วยเขาได้เยอะ คิดว่าเขาน่าจะลงเลี้ยงยี่สิบตัว ปรากฏว่าพอลงเลี้ยงยี่สิบตัวปุ๊บเนี่ยขาดทุนไปตัวละ สองพันห้าร้อย เราได้บทเรียนจากตรงนั้นมานะคะว่าถ้าเลี้ยงน้อยก็คือจัดการเรื่องอาหารวัตถุดิบได้เนี่ยมันเท่าขายได้ก็คือของตนเองเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าในกระบวนการจัดการขายตรงเนี้ยถ้าพึ่งตนเองไม่ได้เนี่ยมันก็จบ การเลี้ยงปศุสัตว์อินทรีย์หรือว่าเลี้ยงหมูหลุมเนี่ย ข้อสำคัญคือเราต้องทำให้คอกสะอาดคอกแห้งเสมอ ถ้าเกิดว่าเรามีการใช้แกลบใช้น้ำหมักอย่างสม่ำเสมอในกระบวนการเลี้ยงในกระบวนการทำให้คอกหลุมเขาสะอาดเนี่ยก็จะทำให้หนึ่งก็คือหมูเราเนี่ยไม่เป็นโรค สองก็คือหมูจะสุขภาพแข็งแรงเพราะว่าถ้าคอกแห้งเนี่ยมันก็เหมือนคนเราเนาะเวลาโดนฝนบ่อยๆเราก็เป็นไข้หมูก็เหมือนกันถ้าเกิดว่าคอกไม่สะอาดเนี่ยก็จะทำให้เขาไม่ไม่สบาย ถ้าหมูเป็นไข้เนี่ยพอเริ่มรู้ว่าหมูตัวร้อนไม่กินข้าวเนี่ย เราก็คือจะให้หมูก็คือเราจะเอาไปแช่จะมีบอระเพ็ด มีเปลือกตะโก อพอเราให้กินเกลือไปด้วยเนี่ยเขาจะกระหายน้ำ พอกระหายน้ำปุ๊บเนี่ยหมูมันจะกินน้ำบ่อยพอกินน้ำบ่อยปุ๊บเนี่ยก็คือในการเยี่ยวบ่อยเนี่ยก็จะทำให้หมูเนี่ยมันคลายเรื่องความร้อนออกก็จะทำให้หายไข้คือจนกว่าเราจะ เอาไม่อยู่จริงๆถึงจะใช้ยา แต่เราต้องมีการรักษาเบื้องต้นแบบนี้ก่อน
เมื่อปศุสัตว์โตเต็มที่ เกษตรกรผู้เลี้ยงเองก็ไม่ต้องส่งขายที่ไหน เพราะทางกลุ่มมีโรงชำแหละของตัวเองที่สามารถแปรรูปเนื้อสัตว์ได้ และยังสามารถควบคุมการผลิตเนื้อสัตว์ให้สะอาดปลอดภัยก่อนส่งถึงมือผู้บริโภค
ตอนนี้ก็คือเราสามารถที่จะชำแหละอยู่ที่ประมาณอาทิตย์ละสิบตัวนะคะ มันจะสอดคล้องกับเรื่องของระบบในการจำหน่ายที่นี่ด้วยซึ่งหมูที่นี่ที่เรารับซื้ออย่างช่วงที่ผ่านมาข้างนอกเขาประมาณกิโลละห้าสิบแปด ห้าสิบแปด หกสิบแต่เราซื้อเนี่ยหกสิบเจ็ด หกสิบแปด ก็จะมีความต่างกว่าข้างนอกไม่ต่ำกว่ากิโลละแปดบาทถึงสิบบาทนะคะ ลูกค้าที่เขาไปซื้อเราเนี่ยด้วยการที่เราบอกว่าหมูอินทรีย์เนี่ยเขาไม่เชื่อเขาก็เลยไปซื้อหมูตลาดมาโลนึงซื้อของเราไปโลนึงแล้วก็ไปแช่คู่กัน ปรากฏว่าของเราเนี่ยสิบวันเนี่ยยังไม่เขียวยังไม่ขึ้นเมือกแต่ว่าของตลาดทั่วไปเนี่ย แค่ห้าวันเนี่ยขึ้นเขียวก็พอจับเนื้อหมูก็คือจะมีเมือกลื่นๆก็ทำให้ผู้บริโภคเขาการันตีด้วยปากต่อปากอันนี้เราไม่ได้คุยเนาะแต่เป็นผู้บริโภคที่เขาคุยเองอะค่ะ
นอกจากจะได้เนื้อสัตว์ที่ปลอดภัยจากการทำปศุสัตว์อินทรีย์แล้ว มูลของสัตว์เหล่านี้ทั้งหมู วัว และไก่ ก็คือปุ๋ยชั้นดีราคาถูกสำหรับนำไปบำรุงพืชผักให้เจริญงอกงาม
อันนี้ก็คือปุ๋ยที่เราได้จากการเลี้ยงปศุสัตว์ก็จะไปใส่แปลงผักอะค่ะ แตงกวาที่เราใช้จากปุ๋ยขี้หมูอะค่ะที่มาใช้ในการปลูกแตงกวาเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแตงกวาอินทรีย์ค่ะ อันนี้คือพิสูจน์เรื่องของ การปลอดสารที่เราไม่มีการใช้ปุ๋ยใช้ยาในแปลงก็ จะเห็นได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ใบมีรูแล้วก็เจ้าของทานเองได้ อันนี้เราการันตีให้ได้ค่ะเราไม่ต้องกลัว และอร่อยด้วยนะรสชาติดีหวาน
ผัดนี้เผ็ดมาก เอ้ย ลูกใหญ่เนี่ย ลูกใหญ่ <laughs>
ในการปลูกผักสวนครัวที่นี่เราดูตั้งแต่เรื่องของกระบวนการเก็บพืชหลังนาค่ะกระเจี๊ยบก็จะมีการเก็บพันธุ์เอง ถั่วเขียวก็เก็บพันธุ์เอง ถั่วดำก็เก็บพันธุ์เองหรือว่าถั่วฝักยาวอะไรพวกนี้เขาก็จะมีการเก็บพันธุ์เองตลอดค่ะ แต่ยกเว้นบางตัวที่เราเก็บไม่ได้เราก็คือจะมีการอนุโลมให้ซื้อก็คือซื้อเมล็ดพันธุ์ที่ไม่คลุกสารเคมี ส่วนมากแล้วเขาจะปลูกในฟาร์มของตัวเองหรือว่าในในสวนตัวเองนะไม่ไม่ค่อยมีปัญหานะเพราะแต่ละคนก็คือปลูกหลังบ้านอยู่แล้ว ซึ่งหลังบ้านก็ไม่มีคนเข้าไปใช้เคมี แต่ที่สำคัญคือความเสี่ยงที่นี่จะน้อยมากเพราะหนึ่งก็คือปลูกอย่างหลากหลาย สองก็คือไม่ได้ปลูกอย่างเดียวสามก็คือปลูกให้เหลือจากกินถึงไปขาย ไม่ได้เน้นเรื่องทำตลาดเป็นอันดับแรกค่ะแต่เน้นการกินในครอบครัวบริโภคในครอบครัวก่อน
ปลูก พริกปลูกมะเขือปลูกอะไรที่ยายนี่ ปลูกไอ้นี่ปลูก อืม ปลูกทุกอย่างเวลา มีตะไคร้มีขิงมีขามีตะเภามีทุกอย่างที่นี่ก็ผักจิ้มน้ำพริกได้ยายไม่ได้ซื้อหรอกผัก ยายไม่ต้องซื้ออีกแล้วค่ะเพราะยายมีทุกอย่างแล้วค่ะ <laughs>
ในด้านการปลูกพืช หมู่บ้านทัพไทยก็มีการปลูกพืชหลากหลายชนิด ทั้งพืชผักสวนครัวต่างๆ ที่ปลูกอยู่ในบริเวณบ้าน ส่วนที่นานั้น หลังการเก็บเกี่ยว ก็จะมีการปลูกพืชหมุนเวียนหลากหลายชนิดเช่นเดียวกัน
เกี่ยวข้าวเสร็จเราก็จะมีการปลูกพืชหลังนาก็ฝั่งโน้นจะปลูกถั่วเขียวฝั่งนี้ปลูกกระเจี๊ยบ ของแท้ก็ต้องเป็นใบพรุนๆอย่างเงี้ยค่ะก็คือทั้งแมลงทั้งอะไรก็คือสารพัดนะกินเนาะแต่ว่าเราก็สามารถพิสูจน์ได้เลยว่า ถ้าใบพรุนๆอย่างเงี้ยก็คือ มาตรฐานแบบ PGS ก็คืออินทรีย์ไม่ใช่สารเคมีสารพิษอันนี้พิสูจน์ได้จากใบมาเลยนะคะ <laughs> ข้อดีของการปลูกพืชหลังนาคือมันก็สามารถที่จะสร้างรายได้ด้วยการที่เราแปรรูปเป็นกระเจี๊ยบแห้ง อันนี้เรารอที่จะให้ฝนตกมาเราก็จะได้ไถกลบเป็นปุ๋ยต่อ
ปลายทางของสินค้าเกษตรอินทรีย์เหล่านี้ ส่งตรงจากเกษตรกรผู้ผลิต ถึงมือผู้บริโภค โดยไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง พวกเขาได้ก่อตั้งตลาดนัดสีเขียวขึ้น เพื่อเป็นช่องทางในการจัดจำหน่ายสินค้าเกษตรอินทรีย์ของตน เมื่อผู้ผลิตเองนำมาขายเอง และยังมีตรา PGS รับรองด้วยแล้ว ก็ยิ่งทำให้ผู้บริโภคมั่นใจในความสดสะอาดและปลอดภัยของสินค้าเกษตรอินทรีย์ หมู่บ้านทัพไทย ชุมชนตัวอย่างของการทำเกษตรอินทรีย์ ที่พึ่งตนเองได้ในทุกด้าน เกษตรกรสามารถสร้างรายได้จากวิถีชีวิตของตัวเอง จึงช่วยยกระดับเศรษฐกิจครัวเรือนให้มีความมั่นคง อันเป็นรากฐานสำคัญที่ทำให้หมู่บ้านทัพไทยกลายเป็นชุมชนเข้มแข็ง เป็นแบบอย่างของการทำเกษตรอินทรีย์ครบวงจร ที่สามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนได้อย่างแท้จริง
ชาวนาชาวสวนชาวไร่เกษตรกรไทยต้องจำไว้ให้ดี การเกษตรยุคต่อไปนี้ การเกษตรยุคต่อไปนี้เกษตรอินทรีย์สุขดีและปลอดภัย ชุมชนรวมกลุ่มให้มัน เรียนรู้ร่วมกันสานสัมพันธ์ให้สดใส สัญญาใจให้กันเอาไว้ สัญญาใจให้กันเอาไว้ จะเปลี่ยนวิสัยมาทำเกษตรอินทรีย์
การรับรองเกษตรอินทรีย์แบบมีส่วนร่วม เป็นที่รวมของคนทำดี เกษตรอินทรีย์ พี จี เอส นั่นสิ
ทำให้ถูกวิธี มีใบรับรอง